ให้ไปตั้งคุณไป
นี่นะ พูดอะไร
ให้แนวใส่หันใส่มา
บ่แม่น มันบ่ถูก
คุณมานี่
ดูยัง
โอมลบเลยครับ
จะได้สักที
ให้ นี่ตัวไงเลย ให้เบิ้ง
เออเหมือนหมู
ให้ ใส่เป็นโตเลยเด้อ
ห้ามขาดเร็วจัง
บ่เย่มันขาดตัวนั้นแหละ ตัวน้อยๆไม่ต้องเก็บเอา
ไปยัง
มันบ่ค่อยถือดอก ใส่เป็นโตเลยตัวใหญ่นี่
เต้นอน
นี่ตัวนี้
เต้นอยู่พี่ตังเมืองตัวนี้มันเต้นพี่ตังเมือง เหมือนบ้านมันตาย
เอาขุดอีก
พี่ตังซักถือโตมันก็เลยขาดอยู่
นี่ ตัวนึง
นี่ได้อีกตัว ตัวนี้ก็ รุดเลย
ไอพี่ออนไปหาหญิง
นี่
พาไปหาไซเบ็ดอยู่ทงหน้าครับพี่น้อง
ดีโอ้โห
ตัวหน่อย
ดีก็เล่นโทรศัพท์เล่นเกมอยู่บ้าน หาใส่เบ็ดดีกว่าเฮ้า
ในสองตัวสาม
ไปบ่อย่าล้างอย่าล้าง
มันถึงน้ำบ่ได้สิบ่
เหลือก็จัก10 หลังพอ
เอาคลิปล้างพี่ตัง
ไป ย่างไปสั่งไปเลือกเอา10 หลังพอ คันงามๆ บ่ต้องใส่หลายมันบ่มีหม่องใส่หลายดอก น้ำในบวกป้ากำลังโฮมกันอยู่
เพราะมันได้ยินเสียงรถบอกมามันก็สิรอชูจ้า
ครับสวัสดีครับโอ้เฮาก็มาถึงทุ่งไฮ่ทุ่งนาแล้วครับผมเตรียมตัวพาทีมงานมาใส่เบ็ดปลาเหยื่อใส่เดือนครับผม
ฉัน บินได้
มาลองเบิ่งยามเว้นเพราะว่า ช่วงนี้ปลาเขาหาอาศัยว่า น้ำมันลด มันก็อยู่ในบวกในทุ่งนาเฮานี่แหละ ปลาบ่มีบันไฟอึดเหยื่อครับผม คือบ่หันมา ครับผม ทีมงานเฮาเก็บเพียบพร้อมครับ นี่ก็ พามาใส่เบ็ดกันน้องพี่ตั้ง น้องโอม น้องออมสวัสดีครับก่อน มาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดใส่เบ็ด ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมโตครับผมไปหอดเถียงหน้าก่อนค่อยว่ากันครับผม นั่นแหละครับผมน้ำบัวก็จอยแจครับผมนี่แหละปลามันมาอาศัยอยู่ สองฝั่งครับผม หน้าก็มีสองฝั่ง หอดไก่เสียหอดเตียงแล้วครับผมหอดเตียงครับก็ลุยต่อกันเลย
อย่าเอา
นี่ครับ นี่พอได้ตื่น นี่ตื่นมา เยอะมากใส่เบิ้งถือไว้เบิ้ง ใส่เดือนมาครับ
ขั้นต่อไปใส่
อันไหน
ขั้นต่อไป
ไปนะโอ้ครับตั้งใจ ใส่เดือนใส่โตเลยนี่มันเป็นบัวฟางอยู่เนี่ย นี่ เอาเบ็ดมาเบิ้ง มองได้น้ำตื่นๆกันตามอยู่ ใส่ที่เบ็ดครบแล้วเด้อ เอา ไปล้างต่อไป
ใส่หลัง
ทำดีกว่าทำดีกว่า พาเล็กน้อยเรียนรู้ครับผม
วิธีใส่เบ็ด
แค่นี้ประมาณเลยมองแป้นๆ เอาใส่เงี้ยตรงนี้เลยใส่เงี้ยตรงนี้ เอามาไหนหรอก ใส่เงี้ยเลยเอา ให้เอาตัวยาวก็ได้ได้บ่
ห้องว่าสีใส่เลยไม่ตอนไหน
ให้ไปตั้งใส่ไปก่อนก็ได้โอมก็ใส่คนละขั้น
หาตัวยาวมาสิ
น้ำมันบกแห้งเห็นบ่
มันมุดดินลงไปเลย
ใส่ยาวๆเลยบ่ต้องเด็ดมัน มีใส่เดือนครับมื้อนี้พาพี่ตังมาครับ บูดเลี้ยงปลาสัวปลามันพบ โอเคแลมไป เอานี่ไปเกียร์นะมาโอมลงมาเบิ้งพี่ตังใส่ นั่นเอาวงนี้เลยเป็นๆนั่น เอาอันนี้คอน้ำในจักหน่อย สองเทือให้ล่อให้ปานมาจุ๋มจุ๋ม เอาใส่ลงไป แป้นใส่ลงไปเลยเกี่ยวคือเบ็ดกบ เบ็ดปลาหนานี่ นั่นเสียงปลาบ่อนเฮ้ย ไปขึ้นไป ครับผมใส่คือเบ็ดกบ มาทางพี่ เอาถือเบ็ดไป ยังให้น้องอมใส่น้ำเลยไป นี่แหละครับผมสูตรนี่ก็สูตรการใส่คือเบ็ดกบเฮาไปพอแล้วนี่ มองบวกก่อนปามแลนมาอยู่ แป้น เอาโอม น้องโอมใส่เหยื่อดิล่ะ
ต้องให้สิถือนี้
ให้พี่ตั้งซื้อก็ได้ให้พี่อ้อมยับไป
มันหากัน แดมมือมัน แดมปีดคม คมปีดเลยได้โอ้มัน
ปลามันออกจากซาครับช่วงนี้ ให้เบิ่งเสียไหม เสียบให้มันเข่าเป็นโตเลย ไปทันบ่ได้ เสียบพับลงก็ได้ นั่นละ
สวัสดี
เอา
เพื่อนของข้าอยากกินมันข้ามข้ามข้าม
ไปลงไป พูนทั้งพี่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  ถอดเกลือบอกก็ได้ถอดเกลือก่อน
แบ่ง
ยางลงไป
มาจะ
ไปพี่ตั้งไปคอให้น้องน้ำ คอสองเทือแห้งๆเลยก็ได้พูนเป็นแป้นพูน ยางไป พูนครับน้ำมันอาศัยปลามันน้ำลดครับผมมันอยู่ในบวก โอเคใส่ลงไป เสียบคือเบ็ดกบมัน เสียบเป็นแนนเดอร์ป้านพาเลนเลย มาพ่อ เหยื่อใส่เดือนครับผมช่วงนี้ปลาอึดเหยื่อ
เล่นสงไป
นี่มาบวกหลังน้ำ นี่ ให้พี่ตั้งใส่ก็ได้
โอ้ โอ้ มาแล้ว ขาหลังมือ
พี่ตั้งนี่ใส่บวกหลังนี่ ใส่บางบวกก็แป้นเลยเด้อ
เอาไงพี่ตั้ง
พากันย่างใส่ได้อภาษาเดี๋ยวสิได้สั่นแบตไปเด้อ แบตมาสิหมดเด้อ นี่แหละครับผมเป็นการใส่เหยื่อใส่เดือนครับ ขอน้ำเด้อขอให้ป้ามันมา เป็นบวกกวงเลย นี่แหละครับผมเป็นสูตรแบบสมัยก่อน เสียบลงไปคือเป็นกบมาละ มาพากันย่างไซได้แบบนี้ ปุดไปปุดเลย ไปขางสระ ไปยังไปขางสระ
มาเลย สงสาร
ยังไป ใส่แบบสีอะไรพากันใส่เด้อ ดูนะครับเบ็ดเสียบไว้อย่างนี้ ไปใส่ให้มันแล้วครับผมก็ไปนั่งอีกจัก20 นาทีค่อยมาย่ามอีกรอบนึง น้ำครับผมน้ำก็ไหลอยู่ในกันนะ เออนี่งานนี้น้ำลาย ไป โอ้อ้อมคือว่าเบ็ดไปให้พี่ตัง
น้ำไหล น้ำไหล อ๋อ
นี่เด้นี่น้ำตื้นๆนี่
แล้วมาเล่นน้ำ
พี่
มาใส่เงี้ยก่อน ปุ่นมาโล่งๆมัน
อยากใส่ เรียนทำงานไม่เสร็จ
ปุ่นเด้ ย่างลงไปใส่บังเขาบ่เกิดเด้อ
โรงเรียนต้องส่ง ยาวมา
นี่มองนี่
หัวกูตีหมดเลยนะ
เดี๋ยว
อะไร
โอ้
ถือไว้เออใส่ก็ได้ให้น้องมาใส่น้ำ ให้พี่ตังใส่ก่อนก็ได้นี่มองเป็นๆนั่นนี่ นั่นมองเป็นๆนี่
บอกใจดีตลอดไป ว้าวเจ็บขาวันนี้ส่งงาน
นักเรียน
นี่ใส่มือ
เรียนให้เรียนโต
ใส่ขอดพันกันลงไปใส่เดือนมากินอยู่ดอกปลาคอ
นักเรียนใส่เดือนมันคัน ใส่เดือนมากินปลาขอ ใส่เดือนมากินปลาขอ
ปลาคอมากินใส่เดือน ปูนเด้อพี่ตั้งพากันไปใส่พอมันสุดงานเด้อ ไปลงไปนี่ แล้วให้น้องโอมใส่ มองเป็นแป้นเออบวกกันนานยังไปอีก นั่นละนี่เป็นแป้นขนาดนี้ก็ได้เออ แมน เสียไปนั่นละ ธรรมชาติครับผมงานนี้ว่านเขา ซุปจังหวะพอดีเขางาม นี่ก็งานนี้ว่านเขาบ่เกิดน้ำท่วมครับผม
หาขั้น
เอาเด้อพากันใส่เด้อ เดี๋ยวนี้สินั่งเถียงก่อนเด้อ นั่งเถียงก่อนเอาไปใส่หมดเลยอยู่จากหลัง
เดี๋ยวหาหลัง
ใส่หมดเลยเบ็ด10 หลัง
โอ้ยเจ็บขา
นอนเถียงดีกว่าเดี๋ยวถ่ายอยู่เถียงเด้อ ไม่ออกครับผม ไม่ออกนอนเทียงหน้าครับยานกล้อง ครับพูนปล่อยเขาใส่เบ็ดไปครับถ้าพูด เดี๋ยวเขากลับมาเขาก็จะมายาม นี่แหละครับผมเขา หูจะใส่แล้วเขาก็จะลงใส่ดอก โอ้ลมเย็นดีครับอยู่เตียงพี่น้องเลย
มาแล้วเด้อ
นอนเป็นดีกว่านอนเป็นดีกว่า ปอนเขาสับมาวะ
ย่านอย่างนั้นย่านอย่าง
ลุกลุกลุกค่ำแล้ว
เอาหมูมุมโอม มียัง
เงียเงียเงียมานำ พี่ตังลงไปเบิ่งเบิ่งมันถือว่าแต่เปลี่ยนเงียไว้ เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ยกขึ้นเบิ่ง เงียเหลือป่ะ เหลือใส่ขึ้นท่าน ไปย่างไปน้องโอม
นี่ดอก
ลงไปเบิ่งก่อนพี่ตังเลยก็ได้ ถ้าเงียเหลือก็เสียไปขึ้นเด้อ คือบ่ถอดเกิบ ไปยกเบิ่ง ยางแต่ห้อยเก่าๆเหยียบเข่าเห็นบ่ ยกขึ้นเบิ่ง เหงื่อเหลือบ่ เหลือเสียบลงขึ้น ยางไปพุ่นเลยไปขั้นพุ่นเลย ไปตั้ง
อะไร อ่ะ
ย่างก่อนทีละ เหลือบ่ เกี่ยวย่างทันเอา ใส่ขึ้น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราว่าเหลือแล้ว
ไปขึ้นมา
โอ้ย
ขึ้นมาทีละขึ้นมา
โอ้ย
แห้งเห็นใจเสด็จกินเขาเขาก็บ่เกิด เขาประมาณไม่ฝนตกดีโพด ไม่ยัง
ได้ปะคอ
ถือแต่ป้างได้เด่น ตั้งไปยกเบิ่ง ถือห้อยกระปูกินบ่ กระปูกัดมันบ่ เขาลึกบ่
บ่ค่อยลึกมันทะลุปากเลย
บ่ เอาขึ้นมา
น่าจะใส่ไป
มีแนวใส่บ่
บ่มีแล้ว
อันนี้แบ็คไกลๆกันเลย
ถือบ่ยกเบิ้ง
เรือหาย
เหงื่อหายใส่เหงื่อ โอ้
ติดติดติด มือขาดอยู่
ถืออยู่ตัวนั้น ตายบ่
บ่
บ่ ไปย่ามอีกขั้นหนึ่ง
อีกหลายเลย ถ้ามีอีก3 4 5 คัน
ครับผมวิธีของอิสานบ้านเฮาไปจะได้ครับ ถือบ่เหงื่อเรือบ่
เหลืออยู่แต่สิกินหน่อย
เอาใส่ลงไปใส่ไปสิพาพี่กินก๋วยเตี๋ยวหิวข้าวแล้ว
เพราะทิ้งขาปลาหน่อย เดี๋ยวก่อนค่ะ
พร้อมไปใส่มา หืมหายตั้ง <laughs> โอ้โหคิดดีเลยวะ
จอย หน่อยมันบ่
ไอ้ตัวหน่อยแห้งเนาะ
นะคะพี่
ไปปวดออกเงี้ยออก มาตั้งพี่ตั้ง
จะไปอยากตามพี่มาก่อน วันนั้นก็ไปไว้ในรถกันจะไป
โอ้มันจะได้ครับ
แล้วก่อนที่จะ ได้ปลาคออีกแล้ว
เฮ้ย ตั้งถือว่าเดี๋ยวมันสลุด ไป
เดี๋ยว
มันสลุดบ่ลงไปเด้อมันสิเปื่อน เดี๋ยวสามตัวตีสัน
แล้วก็โดด
เอาเบ็ดมาเสียไปอีกโอ้หายไหม
ไอ้ว่ามาเสียบเอาได้
อุ้ยเขาตามเลย ไปปลดออกมันสิตายไปค้างไว้ จะได้ครับการผล เยอะเหลือปะ เหลือเสียไปขึ้นท่าน ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่อยมาย่ามอีกกันเลยหมดยัง
เมื่อเรา
เมื่อไรมันว่าตั้ง ไป สว่าสูตรเบ็ดกบขับทาของเด็กหน่อยครับ หิวข้าวยัง นี่แหละครับผม เป็นวิธีของ การใส่เบ็ดครับผม สอนเด็กหน่อยใส่เบ็ดกับโอ้ยหมานี่ลีเหมือนนี่
โอ้เดี๋ยวแม่พ่อหนูแม่พ่อแม่
โอ้ได้สามตัวตัวนี้คือตัวหน่อยแต่ตั้งปล่อยปะ
บ่ฮู้แล้ว
ปล่อยสิปล่อยอ่ะน้องก็มาปล่อยปล่อยก็ปล่อย ตัวหน่อย
ตัวมันน้อยเกิน
เอาแกออกใครขี่จะลอยข้าปาก ผู้ใดสิปล่อยน้องว่าบ่
เอาไป
ได้สามตัวครับผมโอ้สวัสดีแล้วลองใส่ยัง
มันปักมือ
ให้เดินมองเหีย
โอ้มันสบายจนเบ็ดปักมือพี่เลยว่ะ
ถือจะย่ำใดบุนี่
อุ้ยเสียบตาสู
คำเนอะกินจะเป็นคำ ปล่อยลงไปเลย สองตัวนั้นตัวใหญ่เอาไปกิน
ไปไปเอ้ย
เขาลึกดิ เขาลึกเอาปล่อย
อย่ากัดเสือกเอา
โยนลงไป
เดี๋ยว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 ดีดีนะ
ไปเด้อมาบอกเลขแล้วมาสั่นไป
จืด
โอ้ ไปตอนนั้นได้ปลดยังไงนี่มีน้ำใส่บ่ใส่ถุงปุ๋ยก็ได้ ปลดใส่ถุงปุ๋ย ไปหากินก๋วยเตี๋ยวกันเฮ้า
นี่ระเบิดลงเต้า
ครับก็ถือว่าโอเคครับผมวันนี้ ใส่ถุงปุ๋ยใส่น้ำไว้กันเลย
มัน
บ่ฮู้
มัดไว้ดีๆใส่น้ำไว้
ออกกำลังกาย
ครับเดี๋ยวพาไปกินข้าวเที่ยงก่อน เห็นบ่เริ่ม หากินมาเริ่มอยากใส่แล้วครับนี่แหละเฮ็ดให้ได้ อยากใส่เบ็ดใส่หยังครับผมถือว่าโอเค พอจะได้ใส่เบ็ดต่อไป
พ่อกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จคอยมาหยาม
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันได้มันหิวแล้วพอบ้านกิน
กินเสร็จก็หยามเลย
ไปขึ้นรถที่ป้าพี่ก๋วยเตี๋ยว ป้าใส่ไปใส่
ใช่ของคุณแหละมา
เดี๋ยวค่อยมาเอาอีกไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเฮ้า ยังสั่งก๋วยเตี๋ยวนะ
มัน
โอ้บ่กินโอ้บ่กินเด้อ ตั้งสั่งยัง ก๋วยเตี๋ยว ไปย่างเป็ดอีกบ่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วฮะ
งาม
ไปกับไปสั่น
แต่ว่าโคสิกินเสร็จเลยแต่พี่
เร็วๆก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเผา
อันนี้ไก่
ไปย่างเป็ดเร็ว
กิน
นั่น
มาเร็ว
โอ้
เอาตากินแล้วกินแล้วเผาไปย่างเป็ด
ตักพักบ่นี่ดิถ้าบ่กินบ่ต้องไป
โอ้บ่กินบ่ต้องไป เอาบ่เหี่ยว บ่ต้องกินเอาบ่ต้องไป
ครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงด้วยกันครับผมก๋วยเตี๋ยว
มาละ
ก่อนออกยามเบ็ด
พี่ตัวให้ดัง
ต่างพากันยามเลยถือว่า
บ่
เดี๋ยวเอาใส่ไปขึ้นเลย ตามเขาก่อนเด้อไปยามไปเด้อ เอาลำบากไอ้ผม
มาพี่ตาให้หนักก่อน
ไปเอาไปทางพี่ ผมหยุด ยังไปพร้อมกัน พี่ยางก่อน พี่ยางก่อน เลยหยุดเลย
ไอ้นี่หน่อยพยายาม มาเดี๋ยวเราบอก
พยายาม กลับเอาก็
ถือว่า บ่ถือ ถ้าถือเราบอกเด้อ เด็กน้อยย่ามเบ็ดครับผม หาสามเขาต่อก่อน ถือแล้วให้หมอบอกครับ นี่ครับผมวิธีของอิสานบ้านเฮาครับ มาจากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วหาสามเขาก่อนพี่น้อง ครับนี่ถอนกามั่งแต่พุ่นอีกคนละทงครับเอามาหาสามเขา มาใส่เบ็ดกับถือโอกาสได้สามเขาเนาะครับผมเด็กน้อยใส่เบ็ด ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ครับผมมื้อนี้ก็ขอลาและสวัสดีครับผม
ได้
ได้บ่ได้บ่ช่าง
บ่
บ่ได้
โอมเลย
บ่ได้ พี่น้ำ
คือบ่ได้
มีปลาบ่ได้เอาขึ้นมา
โอ้ยป้าบ่ได้ขึ้น
ปลาอยู่ในหนอง
ไปหนองฝนตกอีกสักนะ
เดี๋ยวมันลง
ได้สักสองตัวครับพ่อปนนี่หรอก
มันตายแล้วสองตัวน่ะ
อ๋อ